คลิปที่แล้วนะคะได้ทำนักตบสาวไทยคนไหนบ้างที่ไปลุยลีกต่างประเทศนะคะทุกคนสามารถดูได้คลิปที่แล้วนะคะหลายคนก็เลยถามมาว่าแล้วทัดดาวนึกแจ้งละแอดทำไมไม่พูดถึงเลยวันนี้มีมาบอกแล้วนะคะแล้วก็จะบอกว่าวันนี้วันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบห้านะคะทัดดาวนึกแจ้งจะบินไปประเทศญี่ปุ่นเวลายี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีค่ะทุกคนก็ต้องบอกว่าโลดแล่นอีกครั้งนะคะกับ เจ ที Marvelous นะคะในฤดูกาลที่แล้วทัดดาวนึกแจ้งก็ไปโลดแล่นมาแล้วแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากในปีนี้ เจ ที ก็ไม่ปล่อยเลยค่ะไม่ปล่อยตัวทัดดาวคว้ากลับไปสู่อ้อมอก เจ ที อีกรอบทางเว็บไซต์ เจ ที Marvelous นะคะได้ออกประกาศรายชื่อนะคะของนักตบผู้เล่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะคะโดยทำไมทุกคนถึงรู้ว่ามีชื่อทัดดาวอยู่ทั้งที่ตอนนั้นก็คือข่าวก็ปิดเงียบมากนะคะเพิ่งจะมารู้เมื่อไม่นานนี้เองแต่ที่จริงแล้วนะคะเราสามารถดูได้เพราะว่าผู้เล่นต่างชาติชาวสหรัฐนะคะอย่างที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นก็คือดรูนะคะไม่มีรายชื่อในฤดูกาลนี้แล้วแต่ทัดดาวนึกแจ้งยังมีรายชื่ออยู่ดังนั้นก็จึงสันนิษฐานก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะคะว่ายังไง เจ ที Marvelous ก็ต่อสัญญากับทัดดาวนึกแจ้งแน่นอนและวันนี้นะคะเจ้าตัวนะคะก็ออกมาพูดเองกับปากเลยค่ะทุกคนในงาน Zoom Meeting ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้นะคะว่าตนต่อสัญญากับลีก เจ ที Marvelous แล้วและมี flight บินจากกรุงเทพมหานครนะคะสู่ประเทศญี่ปุ่นวันนี้วันที่สิบแปดตุลาคมเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีลีกของญี่ปุ่นนะนะคะเป็นลีกใหญ่เลยนะคะที่แข่งขันกันแบบเข้มข้นเลยการแข่งขันจะเริ่มต้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะคะทุกคนฤดูกาลที่แล้วนะคะผลงานของแนนทัดดาวที่เล่นใน เจ ที Marvelous นะคะต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีมากเธอบล็อกคู่ต่อสู้ได้แบบจมดินเลยจริงๆและบอลเร็วของทัดดาวก็ต้องพูดได้เลยว่าเฉียบคมและฝังมากการบล็อกและการตบเร็วของทัดดาวนะคะแทบจะไม่มีใครขุดขึ้นเลยถ้าทุกคนเห็นฟอร์มทัดดาวมาแต่ไหนแต่ไรก็คือบอลเร็วค่อนข้างคมค่อนข้างฝังค่อนข้างเฉียบและบล็อกค่อนข้างจมดินร่างกายของทัดดาวนะคะก็ค่อนข้างฟื้นตัวได้เร็วมากและตอนนี้ก็เริ่มจะกลับมาสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะหลังจากที่เจ็บจาก VNL เมื่อต้นปีนะคะแต่ก็ได้เห็นทัดดาวมาลงแข่งขันชิงแชมป์โลกในหลายแมตช์มากยิ่งขึ้นตอนนี้นะคะผู้เล่นที่ไปโลดแล่นในลีกญี่ปุ่นมีถึงห้าคนคนที่หนึ่งโมเมธานาชาสุขสดบีมบิมพิชยากกรำเตยหัตถยาบำรุงสุขและทัดดาวนึกแจ้งถือเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างแบบตัวหลักของทีมชาติไทยทั้งนั้นเลยนะคะเป็นผู้เล่นทีมชาติทั้งนั้นทุกคนก็จะเห็นคำว่าวอลเลย์บอลหญิงของประเทศญี่ปุ่นกันอย่างแน่ชัดอยู่แล้วว่าเปรียบเสมือนกาวเลย ญี่ปุ่นรับเหนียว ตบแน่น และที่สำคัญนะคะ เสิร์ฟเป๊ะมาก ดังนั้นนะคะ ผู้เล่นทีมชาติไทยของเราไปลุยลีกญี่ปุ่นครั้งนี้ถึง สี่ คนเลยนะคะทุกคนกลับมาปีหน้าทัวร์นาเมนต์แน่นมาก เชื่อเลยว่าปีหน้าฟอร์มการเล่นของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราจะดีแบบเห็นได้ชัดมากๆ ที่สำคัญผู้เล่นตัวหลักอีกสองคนอย่างเพียว อัจฉราพรคงยศและชัชชุอร โมกศรีก็ได้ไปลุยลีกตุรกีแล้ว โอ้โห แอดพูดเลยว่าทีมชาติไทยปีหน้านะคะ ในการแข่งขันรายการหลายรายการและสำคัญมากอ่ะจะโชว์ผลงานโชว์ฟอร์มได้แบบน่าทึ่งแน่ การเล่นลีกของประเทศต่างๆอะนะคะ จะแข่งในช่วงเวลาใกล้เคียงกันแบบนี้แหละค่ะ ลีกตุรกีก็จะเป็นเวลาประมาณ หก เดือน ลีกญี่ปุ่นก็จะเป็นเวลาประมาณ หก เดือนค่ะ เหมือนรอบที่แล้วนะคะ ทุกคนจะมารวมตัวกันในนามทีมชาติไทยอีกครั้ง ซีเกมปีหน้า ส่วนผู้เล่นทีมชาติของไทยนะคะ คนอื่นๆก็กระจายไปอยู่ลีกหรือสโมสรของตนเองเพื่อเล่นไทยแลนด์ลีกนะคะ รอบนี้นะคะเราก็จะได้เห็นการดวลกันของผู้เล่นในนามทีมชาติไทยที่จะมาดวลกันเองถึง สี่ คนนะคะ แนนทัดดาวนึกแจ้ง เตยหัทยาบำรุงสุข บีมพิมพิชยาโกกรำ และโมเมธนชาสุขสดค่ะ ทุกคนจะมาแข่งกันเองในลีกญี่ปุ่นเพื่อชิงอันดับทำทีมของตนเองให้อันดับมากที่สุด ทั้งนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนไม่บาดเจ็บจากการไปเล่นลีกอาชีพในครั้งนี้นะคะ อย่างที่โค้ชด่วนพูดนะคะ โค้ชด่วนก็ได้กล่าวว่าให้นักกีฬาทุกคนรับผิดชอบดูแลร่างกายของตนเองให้ดี เพราะปีหน้ามีแมตช์รายการใหญ่ๆสำคัญทุกแมตช์เลย รายการใหญ่ตั้งเจ็ดรายการเก็บคะแนนอันดับโลกด้วย ไม่รู้ว่าจะมีใครติดต่อผู้เล่นทีมชาติไทยคนไหนไปเล่นลีกอีกหรือเปล่านะคะ คาดว่าไม่แน่นะ ดูเหมือนจะแว่วๆมาอีกแล้วนะเนี่ย การไปเล่นลีกอาชีพที่ประเทศอื่นๆนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เราจะได้นำเทคนิคกลยุทธ์ต่างๆนะคะ ที่มากขึ้นและเพิ่มเติมกลับมาใช้ในทีมชาติของตนเอง และอย่างที่แอดบอกรอบนี้ผู้เล่นตัวหลักไปลุยลีกญี่ปุ่นเยอะ ที่สำคัญลุยลีกตุรกีด้วย มันมีแต่อะไรแบบสุดยอดมากนะทุกคนเทคนิคและกลยุทธ์ของทั้งสองลีกเนี้ยนั่นแหละค่ะทุกคนแสดงความดีใจแสดงความยินดีกับผู้เล่นทุกคนนะคะ ที่ได้ไปลุยลีกโบยบินอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เทคนิคกลยุทธ์กลับมาใช้กับทีมชาติไทยให้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ อยากให้ทุกคนแสดงความยินดีกับทัดดาวนึกแจ้งนะคะ เพราะร่างกายของเธอแทบจะสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะเมนพูดคุยแสดงความยินดีกับเธอกันเลยค่ะ ถ้าทุกคนอยากให้แอดเห็นเม้นของทุกคนนะคะ และอยากให้แอดตอบเม้นแบบว่าเป็นการเปิดโอกาสให้แอดเห็นเม้นของทุกคนมากขึ้น ทุกคนสามารถเม้นให้แอดเหมือนเดิมได้นะคะ แต่แค่แท็กคำว่า at sign เพลินสปอร์ต P L E R N S P O R T นะคะ แล้วก็เมนปกติได้เลยนะคะ ในช่องคอมเมนต์แอดก็จะสามารถเห็นของทุกคนได้มากขึ้น และตอบกลับทุกคนได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อไปด้วยค่ะ